อันนี้ล้างไว้แล้วล้างซ้ำ ก่อนจะใช้เราก็ล้างซ้ำ เราก็สับ เราก็ล้าง วันนี้ นอกจากแครอทแล้วก็จะมีมะเขือเทศ เพิ่มคุณค่าผัก มะเขือเทศที่บ้านไม่มีใครกินสดเลย นอกจากเอามาทำน้ำพริกอ่องหรือทำกับข้าวให้สุกแล้ว ลูกเต้าถึงจะกินกัน ทุกคนเลย เรื่องคุณภาพอาหารต้องฟังจากปากหมอโดยตรง อย่าฟังเขาเล่าว่า แล้วจำมาผิดๆโดยไม่รู้ว่าใครพูด อย่าเชื่อง่าย เวลาหมอบรรยายเขาจะมีงานวิจัยสนับสนุนการบรรยายของหมอด้วย หมอเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆเนาะเขาเรียนมา อยากกินผักอะไรก็ใส่ไป ที่บ้านจะมีต้นหอม พริก มะนาว ติดครัวติดตู้เย็นไว้ ทุกอย่างคือยา หอมกระเทียมแกะแล้วเราก็ล้างเหมือนกัน ยิ่งตอนจะทำพริกน้ำปลาล้างทุกอย่างเลย หอมกระเทียมพริกมะนาว แกะแล้วก็ล้าง เตรียม โอเค พร้อมลงกระทะ เสียงนก ไข่เบอร์ใหญ่ เบอร์ 0 55 บาท กระเทียมจ้า กาลิก น้ำหนักเบาต้องค่อยๆ คน พอเวลาสับแล้วน้ำหนักเบา เดี๋ยวก็ผักยุบเวลาสุก ที่ลูกกินมะละกอเยอะบ่อยๆก็คือ มะละกอลดสารยูริกได้ไวมาก ใครที่กำลังปวดข้อนิ้วข้อเข่าข้อเท้า นิ้วมือนิ้วเท้า ปูด ปูดบวมๆตามข้อมันจะยุบเลย ซีอิ๊วขาว ใส่แค่สองอย่าง ซีอิ๊วขาวกับ นี้ซอสหอยนางรม เจ้มจน น้ำมันข้น ผงปรุงรสก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ช้อนชาหนึ่ง น้ำตาล น้ำร้อน hot water น้ำเป็นตัวทำละลาย ตัวทำละลาย ก็คือทำให้ละลาย ขอชิมหน่อย ที่จริงก็โอเคแล้ว ใส่ไข่เลยค่ะ วันนี้ใส่น้ำน้อยๆ พอขลุกขลิก เวลาสุกแล้วก็จะข้นๆ ขลุกขลิก ครึ่งแห้ง ครึ่งน้ำ ฉ่ำๆ จุยซี่ จุยซี่ ใส่ผักเลยค่ะ ก่อนเอาขึ้น กลับ เอาผักลงไป รอสักครู่ เปิดตัวดูดอากาศ โอเคค่ะ ปิดไฟ หมอแนะนำให้ดีมากเลย ลดกรดยูริกได้ผลก็คือมะละกอ แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยขึ้น โอเค โดยไม่ต้องกินยานะคะ เพิ่มน้ำบ่อยขึ้น สารเคมีเข้มข้นในกระแสเลือดทำให้เราป่วยง่าย เพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำมากขึ้น ใครป่วยแสดงว่าดื่มน้ำน้อยนะคะ Papayacutting carrot tomato spring onion and egg stir fry.